จีฟา บุตรจีชางเกือบสังหารฝ่าบาท รบกวนท่านแม่ทัพบุกเมืองซีฉี
เพื่อให้ทันสวรรค์ถูกยกเลิก เราต้องชิงเฟิงเสินปังมา
หลังจากคืนนี้ ในซีฉีจะไม่มีใครเหลือรอดชีวิตเลยสักคน
ถ้าข้าใช้ดาบช่วยไม่ได้ ข้าก็ต้องแลกด้วยชีวิต
ความรู้สึกผิดอาจตายไปกับเจ้าแต่พวกที่ยังอยู่จะทำยังไงล่ะ
ทำไมถึงไม่หลบที่เขาฉีซานน่ะ ซีฉีเป็นบ้านของท่าน และมันก็เป็นบ้านของเราเหมือนกัน
ในคืนมืดมิด แสงแห่งกระจกกวาดล้างผู้คนถึงตายทั้งมนุษย์และเทพจะพินาศมันคือหนึ่งในมนต์ดำแห่งความตายทั้งสิบ
เราต่างต่อสู้เพื่อครอบครัว
ถ้าวันนั้นมาถึงข้าจำตัวเองไม่ได้ จงเอากระบี่ให้ข้าดู
เจ้าควรเป็นผู้นำมวลมนุษย์ในโลกใต้หล้า สร้างความสุขสงบและปลอดภัยให้ผู้คน เป็นผู้ปกครองใต้หล้าอย่างที่เจ้าควรจะเป็น นี่แหละคือชีวิตที่ชาวบ้านควรจะมีกัน สงครามมันยิ่งใหญ่จะขาดค่ามันก็ไม่สมบูรณ์นะสิ
Creation of the Gods กำเนิดเทพเจ้า ตอนมหาศึกเทพยุทธ
เอ้ยอย่ากระชากสิเดี๋ยวล้มหน้าแหก
อย่าไปบอกให้โลกรู้สิว่าไขข้อบทสภา
ปากไม่สร้างสรรค์